สวัสดีค่ะ FC มาหนึ่งคันรถนะคะ นี่ FC มาเยอะแยะเลยนะคะ มาขอพรนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ ได้ทั้งสองข้างเลย แม่มาทางนี้ค่ะ เออ ไป เออย่างนั่นก็ได้ โอเค โอเค ย่างนั่นแหละ แม่ผ่านมาแล้วก็ขอไหว้ขอพรนะคะ FC มา ขันดอกไม้อยู่ทางนู้นเลยค่ะแม่ ทางนู้นเลยค่ะ พวงมาลัยก็มีค่ะแม่ บ้านนาดอกไม้เนาะ โอ้
ผ่านมาแล้วก็เลยมากราบ
โอ้ ดีใจนำ ตอนนี้ลุงก็ทำงานนะคะ FC ค่ะ ขอได้เลยค่ะแม่ ก็อ่านตามป้ายนั่นแหละ ท่องตามป้ายแล้วก็คิดเอา อธิษฐานเอาค่ะ
ป้าแตนอยู่ไส เห็นอยู่บ่
ป้าแตนอยู่บ้านมั้งคะ ทำงานอยู่มั้ง มีแต่ลุงขับรถอยู่ค่ะ อ๋อ ป้าแตนยังไม่ออกมาค่ะ ตอนนี้ FC ก็มาขอพรนะคะ มาแต่เช้าเลยนะคะ ลุงก็ทำงานนะคะ FC ตอนนี้นะคะ ทำที่จอดรถนะคะ คุณลุง คุณลุงก็ทำที่จอดรถนี่นะคะ คุณลุงพลคนขยันนะคะ นี่ทำที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถแล้วที่ลานนางรำ ลุงพลคนขยัน ตรงนู้นก็แท่นบูชาใหม่นะคะ ลุงพลทำได้ทุกอย่าง FC ก็มานะคะ ขอถ่ายรูปนะคะ วันนี้อากาศร้อนแต่เช้าเลยค่ะฝนตกเม็ดแล้วเมื่อกี้ลงนิดหนึ่งแล้วก็หยุด ลงเม็ดแต่เช้าเลยฝน อากาศก็เลยร้อนอ้าวนะคะ FC เพราะฝนมันลงเม็ด
ได้ เมื่อวานผมให้กาแฟ ยายได้สบู่ยังวันนั้น
ลุงพลคนขยันนะคะ FC หนู ตื่นมาก็ทำแต่งานทำแต่งานนะคะ คุณลุงงานเยอะมาก งานมีเยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้ FC ก็มา โอ้โห มารถเบนซ์เลยนะคะ มา BM รถเบนซ์เลย <laughs> คุณแม่นั่งสบายไหมล่ะ
สบายจ้า
โอ้ นั่งสบายอยู่เนาะ
ไม่เป็นไร
มาขอพรด้วยใจ
รถส่วนตัว
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยค่ะแม่ ขอให้โชคกลับไปเด้อ มีโชคกลับไป นอนฝันเอาเด้อ ดูสิคุณแม่ตั้งใจมาขอพรมารถแบบนี้เลยนะคะ FC บ้านนาดอกไม้พี่อนุวัฒน์ คุณลุงก็ทำแต่งาน พี่วัดก็มาแล้วนะคะนี่ เสียอนุวัฒน์มาแล้ว
เดินเกี่ยวแขนหน่อย
ไป เดี๋ยวไปไหนคะ ไป
ไม่รถ
ใจง่ายจังเลย
ผมอยู่โน่น
โอ้ ยิ่งแต่ใจง่ายอยู่ใครชวนไปไหนก็ไปอยู่นั่น
มาเลยโอ้ย
ไปตามพี่อนุวัฒน์ไปมีอะไรจะแจกนะคะ คุณลุงก็ตื่นมาก็ทำแต่งานนะคะ โอ้เข้าดวงหัวใจเลยโอ้มันจะเข้าซุ้มแต่งงานเลยนะเนี่ย อุ้ยพึ่ง ตามพี่อนุวัฒน์ไป ต่อ อันนี้ก็ เข้าสวนดอกไม้สวนสุขนะคะ ดอกไม้ดาวเรืองสวยมาก มีรูปหัวใจด้วยนะคะ คุณลุงคนลุงพลคนขยันก็ทำแต่งานนะคะ FC นะคะ ตามพี่อนุวัฒน์ไปไม่รู้ให้ไปเอาอะไร ลุงพลก็ทำแต่งานดูสิคะ
ซุ้มอีกแล้วซุ้มรูปหัวใจอีกแล้ว
นั่นแหละเหมือนเตรียมไว้เตรียมตัวไว้เผื่อได้แต่งงานอีกโอเค
มอบกาแฟให้นะครับ
ขอบคุณค่ะคุณลาตรีนะคะ
ครับ แล้วอันนี้อวยพรแค่นี้ขอบคุณค่ะ
ขอให้
อันนี้ของฝากให้พี่เสือด้วยเนาะ
โอเคขอให้
ผมไม่ต้องเดินไปอีก
คุณราตรีมีแต่ความสุขนะคะขอให้อยู่ดีมีแห้งขอให้ได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ
ครับ เอากล้องบังหน้าเหลือเกิน
ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่านะคะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเด้อ ขอบคุณนะคะสำหรับกาแฟนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับสบู่ก็รับไปแล้วเนาะ
สบู่รับไปแล้วค่ะคุณราตรีนะคะขอบคุณมากๆไม่ได้หรอกค่ะ
หรือว่าหน้าขาวเชีย
<laughs> ช่วงนี้ต้องทำตัวเองให้ดูดีขึ้นหน่อยนะคะ
โอ
เพราะว่าแก่แล้วต้องทำให้สวยขึ้น
้ โอ้แก่แล้วเหรอนี่นึกว่าสาวๆอยู่
โอ้โห66แล้ว
โอ้ย66แล้วไม่น่าเชื่อ
โอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ